สวัสดีครับ มาพ้อกับนกคุ้มอีสานครับ ครับ มื้อนี้สิพามาตกปลากดครับผม สภาพน้ำไหลแบบนี้แหละครับผม สภาพอากาศแบบนี้ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับ เบิ่งครับ สภาพอากาศท้องฟ้านะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ น่าจะเป็นพายุนะครับ ต้องระวังระวังนะครับ หน้าที่ออกหมายนะครับ พายุกินคนพะนะว่า เอาครับ มาติดตามครับผม มีโตครับ แต่บ่กินเบ็ด ไปครับ ผมสิพาย้ายหมายครับผม ไปครับผม เป็นหมายที่สองครับ บ่กัดครับผม หน้าเพิ่นมาว่าก็บ่กัดกันมาแต่โดนแล้วครับ ไปครับ ตามหมายต่อไปครับผม ภาพน้ำไหลแบบนี้ครับ หมายที่สามครับผม มาครับ ติดตามครับผม มาแล้วครับผม ไม่ละครับผม เมืองครับสภาพนำ้ใหม่นะครับเป็นนำ้ใหม่เพิ่งไหลออกมาครับ เพิ่งไหลช่องเดียวช่องใหญ่ๆอ่ะ นี่ก็เป็นแต้มที่สองแล้วครับผม มาติดตามครับจนผิวน้ำครับ มาเลยครับ ตัวนี้เราเห็นมันกิน เพราะมันคาบแล้วก็ วัดสวนเลยครับผม ผิวน้ำครับผม โอ้ <laughs> งัดไปติดครับ เพราะมันกินแล้วมันสะบัดครับสะบัดไปติดงาไม้ มาแล้วครับ แต่บ่ตั้งใจกินบันไดครับกินตอดๆแล้วก็ปล่อยตอดๆแล้วก็ปล่อยครับ อุ้ยหลุด อย่าฝ่าไปอย่าฝ่าไป เขากล้องก่อนเขากล้องก่อนอย่าฝ่าไป เดี๋ยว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  อย่าฝ่าไปอย่าฝ่าไป นี่แหละครับหลุดพอดีครับย่อนบ่ต้องไปถึงดินครับ ไม่ละครับ สภาพอากาศบ่ให้ก็ใครทำบ่ได้ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในช่องนกคุ้มอีสานนะครับเป็นกำลังใจที่มาคลิปเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับให้พี่น้องรับชม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้จะสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ